สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวย1คันนะครับเผื่อมีคนหาและสนใจนะครับ คันนี้ NISSAN TEANA นะครับ ปี 2009 เครื่อง 2005 นะครับ สภาพพร้อมใช้สวยงามนะครับ เดิมบางโรงงาน ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ถ้าใครหาเอาไว้ใช้งานก็ลองชมดูนะครับ 269,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองดูนะครับ การจัดไฟแนนซ์ก็มีนะครับ 5,000 บาทโดยประมาณต่อเดือนนะครับ ก็ลองชมดูก่อนนะครับ ต่อรองแล้วค่อยเจรจาราคาซื้อขายในการจัดไฟแนนซ์นะครับ ตัดสินใจดูนะครับ ชอบจริงให้เน้นโทรเจรจานะครับ ทุกคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถอยู่แถวพุทธบูชานะครับ ใครชอบพาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ คันนี้สวยครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลัง ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ นิสสันเขาทำภายในมาสวยงามอลังการนะครับ หรูหราสบาย ลองชมดูก่อนนะครับ ถูกใจหรือเปล่าในรุ่นนี้คลาสนี้นะครับ ในราคาแบบนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ ข้อมูลอาจจะมาไม่ครบ ถ้าพี่น้องสนใจจริงๆ เน้นให้โทรเจรจาอย่างเดียวเลยครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลหรือ การใช้งานเป็นอย่างไรนี่ลองเข้าไปศึกษาได้นะครับ ใน TEANA ครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีคนมาแลกเปลี่ยน มีคนมาแบ่งปันทั้งเรื่องการซ่อมบำรุงดูแล อู่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งนะครับ อาการแบบนี้แก้ไขอย่างไร งบประมาณในการซ่อมแซมมีหมดครับ มีพี่น้องเข้ามาช่วยตอบหมดเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมที่จะเข้าไปสนใจไปเรียนรู้หรือเปล่านะครับ คันนี้สภาพเดิมบางโรงงานนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ถ้าชอบให้เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอบคุณครับ